อายทวนทวนควนห้วยห้วยกันเลยจ้าพี่น้อง สุกี้ค่ะ สุกี้ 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 สุกี้น้ำอุจุ มีวิธีการทำมาฝากด้วยนะคะ สุกี้ง่ายๆ แซ่บตามใจฉันค่ะ แซ่บตามใจฉันเลยนะคะ สุกี้วันนี้เจ้ยใส่คะน้า ถั่วลันเตาหวานแล้วก็แครอทค่ะ ใส่กุ้ง ใส่เต้าหู้ปลา ใส่ปลาหมึก ใส่ไส้กรอกแดงนะคะ วุ้นเส้นต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ ซุปก้อน1ก้อน ไข่ไก่แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้จะนำไปตีรวมกันนะคะ ส่วนนี้จะเทลงหม้อค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้หั่นกระเทียมพริกแล้วก็ผักชีเพิ่มค่ะ จะนำไว้ราดตอนเสิร์ฟนะคะ ง่ายๆค่ะ ต้มน้ำทาเลยพี่น้อง ต้มน้ำให้เดือดร้อนเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ซุปก้อนลงไปค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ส่วนตัวนะคะ วุ้นเส้นต้นสน เจ๊จะใส่แบบแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ คนๆๆให้ซุปก้อนละลายนะคะ ซุปก้อนละลายแล้วค่ะ รอให้วุ้นเส้นสุกจ้า สังเกตว่าวุ้นเส้นเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปค่ะ เพราะว่าผักอันมาสั่นผักแล้วก็ไส้กรอกกุ้งปลาหมึกสุกมาแล้วนะคะ รอแค่ผักสลดค่ะ เราก็จะเติมไข่ไก่นะคะ กับน้ำจิ้มสุกี้ที่เราตีรวมกันค่ะ รอให้ผักสุกนะ ค่ะ เด็กหอจะทำในหม้อหุงข้าวก็ได้นะคะ โอเค คนคนคนให้ผักสลดค่ะ ทุกอย่างสุกดีแล้วค่ะ อันนี้เป็นไข่ไก่แล้วก็น้ำจิ้มที่เราตีรวมกันแล้วนะคะ คนให้เข้ากันดี ปิดไฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ถ้าใช้เตาแก๊สปกติก็ยกออกจากเตาได้เลยนะคะ นี่ บาย นี่จ้าพี่น้อง สุกี้น้ำอุจุค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล กินกันเลย กับเมนูสุกี้น้ำอุจุ น้ำอจอ น้ำคลุกคลิก วันนี้ที่นี่อากาศเย็นค่ะ ก็เลยคิดอยากกินอีหยังแบบว่า ซดอีหยังฮ้อนๆเนาะ กุ้งคะน้าวุ้นเส้นจ้ะ ปลาหมึกคะน้าวุ้นเส้นค่ะ เป็นเมนูเส้นต่อเนื่องเนาะ จ้า มื้อวานกินข้าวปุ้น มื้อนี้กินวุ้นเส้นจั่งซี้นะ เจ๊เด็กเส้น <laughs> อยากนำบ่จ้าพี่น้อง ชัดบ่เนาะนี่ เอา อัดคลิปหลายมุมสลับกันไปแล้วกันนะคะ มุมธรรมดาแล้วก็มุมสูงค่ะ โอ้ แซ่บคักแซ่บหลายจ้ะ <coughs> เป็นทรงสีสมัคร <laughs> ไข่ละมุนดีดี อิ่ม ตบท้ายกับคำนี้นะคะ ทั้งหมึกทั้งกุ้ง ทั้งวุ้นเส้นจ้ะ เอาขีบหญ้ากระซังกินได้ซ้ำนี่ล่ะ <laughs> ใจหาย <laughs>